สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้ทีมงานจิตอาสาครับผม นำโดยขาประจำแล้วครับผม มื้อนี้ทีมงานสิข้ามฟากครับผม มื้อนี้ช่วงนี้รอเพื่อนๆทีมงานก็ซื้อของขนมฝากต้อนเด็กน้อยนักเรียนทางพุ้นครับผม มีโครงการจิตอาสาครับผม มื้อนี้ ช่วงนี้กำลังรอเพื่อนๆทีมงานครับผม ก็เลยจัดเตรียมซื้อของถ่า เพิ่นจะพาข้ามฟากพุ้นแหละครับผม มื้อนี้ สปป.ลาวครับผม 26 27 มีนาครับผม วันจัดกิจกรรมก็เป็นเช้าวันที่ 27 ครับผม ช่วงนี้ก็เตรียมงานกับเพื่อนๆ รอทีมงานครับผมที่เดินทางมา ติดตามบรรยากาศทางฝั่งนั้นครับผม บรรยากาศครับผม กำลังนั่งเรือข้ามฟากครับ
เติมเมื่อ 50,000 กีบเป็นจักบาท
ทีแรกข้องใจไง ที่ว่าก๋วยเตี๋ยวมันชามใหญ่ไง ก็เลยถามทีมงานว่าชามละกี่บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยบอกว่าชามละ 100 บาท ถ้าข้างทาง
80 กว่าบาท
ถ้าข้างทางก็ 80 บาทว่างั้น
1,000 นี่ 650,000 630,000 เขาก็ตีไปเลย ร้อยละ 65,000 65,000
65,000
50,000
เป็นเงินลาว 65,000 50,000 ตาม
50,000
50,000 50,000 กีบ 50,000 กีบ
ถ้วยน้อย
กินถ้วยละ 30,000 ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 30,000
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวชามละ 50,000
ซ่อมไว้ ซ่อมไว้ เดี๋ยวจอดเอารถมา
อันนี้นี่ไปเวียงจันทน์
เอ้ย นำทางครับผม มาเยี่ยมชมครัวนะครับ วันนี้เมนูง่ายๆครับผม ข้าวต้มรอบเช้าครับผม
ข้าวต้ม
บ่วงไม่เอาเหรอพี่ บ่วงไม่มีเลย
ยกซดเอาเลย
เอาการด้วย
เฮ็ดไง
โอ้ ต้มก่อน อันนี้คือช่วงที่ทำเสร็จ หรือช่วงที่ทำไม่เสร็จบัดนี้ วันนี้ โอ้ เดี๋ยวไงง่อง เดี๋ยวจังไหนก็ไงง่อง
เฮ็ดซ้ำนี่
สูสีนะครับทางขึ้นเหนือ
นี่มันแปลงทาง
แต่ว่ามันมางอกมาแงกเหลือเกินนะถนนเนี่ย
มีปัญหาเลย
เดินถึงแล้วครับผม ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม ทีมงานวันนี้มาที่ผาเมือง ซึ่งมีเด็กๆนักเรียนที่รอคอยความหวังจากทีมงานจิตอาสาของเราครับผมวันนี้
เอาเดินไปใกล้ชิดหน่อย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  เออ
แล้วก็รอตั้งหม้อรอแล้วอะไร
นี่เป็นบรรยากาศที่ทีมงานจิตอาสามา ร่วมพัฒนากับ ทางโรงเรียน ผาเมืองครับผมบ้านผาเมือง วันนี้เรามาถึง เป้าหมายจุดหมาย โดยปลอดภัยครับผมวันนี้แล้วก็เริ่มทำกิจกรรมจิตอาสา ตัดผมครับผม ตัดผมให้เด็กนักเรียนวันนี้ โดย ช่างหลอดจิตอาสาครับผม ช่างหลอดจิตอาสาครับ ช่างตัดผมของเรามาจากจังหวัดสกลนคร อำเภอสว่างแดนดินนะครับผมวันนี้ช่างหลอด ติดตามทาง Facebook ช่างหลอด หลอดตามสั่งครับผมหลอดตามสั่งบาร์เบอร์ได้ครับผม บรรยากาศครับผมที่เด็กนักเรียน มาร่วม วันนี้กับทีมงานก็ มาร่วมกิจกรรมวันนี้กับทางโรงเรียนบ้าน ผาเมืองครับผม มีกิจกรรมวันนี้จะให้เด็กๆ เป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่งแข่งขันกันแล้วก็ใครที่เป่าลูกโป่งแตกเราก็จะมีรางวัลให้ครับผมวันนี้ ทีมงานของเรา
โอ้ อ่ะ
ในช่วงที่รออาหาร ที่ กำลังทำเพื่อได้ทานมื้อเที่ยงกันแล้วก็จะ ให้เป่าลูกโป่งรอครับผมช่วงนี้
เป่าลูกโป่งแข่งกันเด้อ ครับเป่า
อ้าวเป่า
โอ้ยเสียงเพลงมันอยู่ใส่
ใครเป่าลูกโป่งแตกก่อนจะมีรางวัลให้ กองเชียร์
เอา ผู้ใดแตกเอานะเชิญกันเลย
กองเชียร์เยอะเลยครับ โอ้แตกก่อนเพื่อน ผู้หญิงแตกก่อนเพื่อนแล้ว
เดี๋ยว
ยังผู้ชายครับผมฝั่งผู้ชายยังไม่แตกเลย เอา
เอา
เอา กองเชียร์
โอ้ยซาร่าไหวไหมลูกซาร่า ซาร่าไหวไหมลูก
แตกไม่ทันลูกแตกเมื่อกี้นี่ติดกล้องพอดี
ไม่ยืนพี่ไม่ยืนพี่ เอา เอา รุ่นซาร่าก็ปังมาดิ ทางนี้ลูกใหญ่เลยแตก
โอ้ แตกพอดี
เอา
โอ้แตกแล้ว
ไปไปไป เอา พี่พี่โอ้ซาร่าโอ้ยตายแล้ว
เอา ตัวสั่นเลย
เอา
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 โอ้ แตกเลย คนหนึ่ง
คนนี้แตก ได้เงินนำ ได้เงินนำ ใช้เป็นบ่ล่ะลูก เงินไทยนะลูก
เอาไปให้พ่อกับแม่ใช้ก็ได้
เอาไปให้พ่อให้แม่ด้วยลูกเด้อ
เรามีกิจกรรมที่เด็กนักเรียน ด้วย นี่เราจะมีตัวอย่าง
เดี๋ยวดูตัวอย่าง
เป่าลูกโป่งให้พอประมาณ เป่าลูกโป่งให้พอประมาณ แล้วก็ให้หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็
โอเค เอาเบิ่งเด้อลูกเด้อ
อาจารย์ก็มาร่วม แล้วก็
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กองเชียร์เยอะมากเลยครับวันนี้ กองเชียร์เยอะมาก
เขาซักกันมาแต่ไหนแต่ไร แต่แม่มื้อนี้นี่เพิ่นสิมาฮักกัน กอดกันอย่างเดียวได้ อย่าจูบปากกันเลย ข้อยสิฮาก ข้อยเสียดายเบียร์มื้อคืนนี้ข้อยกิน พร้อมนะ
เป่าลูกโป่งให้นะครับ แล้วก็กอดกันเอาลูกโป่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็รัดให้มันแตกแบบนี้ครับ นี่คือตัวอย่างครับผม ทำตัวอย่างให้น้องๆ เด็กๆ เรียนรู้ครับผม เอา รัดไหม รัดไหม เอา รัด
แจกเลย แจกเลย ได้มียาก เดี๋ยวขาดอีก 4 ยังไม่ได้ 20 บาทเลยครับนี่ โอเค อ้าว
กองเชียร์ กองเชียร์
กิจกรรมนี้เราจะให้คุณครู ทางคุณครูเข้าร่วมกิจกรรมกับทางทีมงานเราครับผมวันนี้
ครูตุ๊กอยู่ไส ครูตุ๊กอยู่ไส
กองเชียร์ เด็กๆ จะให้ครูคนไหน
สู้ๆ สู้ๆ
เป่าลูกโป่งแข่งกันเด้อ คุณครูเด้อ ผู้ใดสิกอดง่าย ผู้ใดสิกอดง่าย เอาพร้อม หนึ่ง สอง สาม เอา
โอ้ ผู้ชายนี่บ่สู้ผู้หญิงเลยเว้ย เชียร์แม่ เชียร์แม่ เชียร์ครูผู้ชายแม่ เชียร์แม่ลูก เชียร์แม่ เชียร์ครูผู้ชายแม่หั่น
มอบอุปกรณ์กีฬาก็มีวอลเลย์บอล ตะกร้อ แล้วก็ฟุตบอลครับผม
ช่วงพิธีการ ขอในการมา
วันนี้ก็เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับผม
ครั้งที่ 15
หลังจากที่เราร่วมกิจกรรมกับทางคณะครูอาจารย์ แล้วก็ทีมงาน แล้วก็เด็กๆ นักเรียน วันนี้ก็ได้เวลา
ฉะนั้น
ที่
เถิงอย่างใดก็ตามเนาะ ข้าพเจ้าในนาม
เปิดเป็นทางการ ก็หน่วยงาน
เมืองบริคำ
ของเจ้าภาพ
ดีอกดีใจนั่นแหละเนาะ ที่ว่า
ก็เข้ามา
จิตอาสาเฮาเนาะ
ร่วมเปิด
ที่ได้ลงทุนต่างๆ เนาะ
เปิดพิธีรับส่งมอบ
เพื่อช่วยเหลือน้องๆ นักเรียนเฮา
จากทีมงานจิตอาสาสองฝั่งโขงอย่างเป็นทางการครับผม
มีฮอยยิ้มเนาะ มีความเบิกบานม่วนชื่น
ก็เป็นตัวแทนในนามประธานของจิตอาสาสองฝั่งโขงวันนี้มากล่าวพบปะกับเจ้าภาพครับผม กับทางคณะครูกับทาง ผอ.โรงเรียนวันนี้ครับผม
กีฬามาให้น้องๆ เยอะเลย แล้วก็มีสมุดดินสอมาฝากน้องๆ นะครับ
ทางโรงเรียนก็จะมีให้นักเรียนที่โรงเรียนทำการแสดงต้อนรับทีมงานจิตอาสาสองฝั่งโขงด้วยครับผมวันนี้
ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ແຕກແຖວ ບໍ່ແຕກດອກ ນັ່ງຢູ່ຄືເก่า
น้ำดื่มน้ำอัดลมให้เด็กๆ นักเรียน น้องๆ เด็กนักเรียนครับผมวันนี้
เจ้า เอามา มา มา ตาม
บ่ได้กินก็ยังว่าเตรียมมาให้หมดแล้ว
เด็กๆ เขากระหายน้ำก็ร้อน
ได้สุคนลูกเอ้ย
ก็
เข้าแถว
น้ำหวานนี่ก็อาจจะไม่เคยรับประทาน ก็เลยอาจจะขลุกขลักนิดหน่อย ก็เลยให้จัดระเบียบนิดนึงครับผม
ศูนย์อีกอยู่ ไม่ คุณครูดูช่วยกัน
จัดระเบียบนิดนึงเมื่อกี้นี่ ถามเด็กๆ หน่อย แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ อร่อยไหม โอ้ เย็นดีไหม เย็นดีไหม ครับผม ชอบไหม ชอบไหมแบบนี้ อยากให้ทีมงานพี่ๆ มาอีกไหมแบบนี้ โอ้ ครับผม ครับผม
ทีนี้เอามาใส่ของหวาน
เป็นมื้อเที่ยงครับผม วันนี้มื้อเที่ยงเป็นข้าวเปียกนะ บ้านเราเรียกว่าข้าวเปียกนะ อาหาร
ใจเย็นๆ นะลูก
ให้เด็กๆ ทางโรงเรียนได้ทานกันทุกคนแล้ววันนี้ครับผม
เข้าแถวนะลูก เข้าแถวครับ
เป็นจั่งใด แซ่บบ่ ยกโป้ ถ้าแซ่บยกโป้ เยี่ยม โอ้โห สุดครับผมวันนี้ เยี่ยมครับผม บรรยากาศครับผมวันนี้ ทีมงานจิตอาสาสองฝั่งโขงครับผม เป็นช่วงร่วมกิจกรรมในภาคเช้า แล้วก็ภาคเที่ยงก็ทำอาหารให้เด็กๆ นักเรียนทานครับผม อร่อยไหมคะ อร่อยไหม โอ้ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ ครับผม ทานเยอะๆ ครับผม บรรยากาศครับผมวันนี้ เด็กนักเรียนทานได้อิ่มกันทั่วหน้าครับผมวันนี้ อร่อยไหมครับ ฮะ อร่อยไหม อร่อยไหม บรรยากาศเด็กนักเรียนครับผม หลังจากที่ร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วก็ทานอาหารร่วมกัน เด็กๆ วันนี้
ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ เอากะ ทางอำนาจปกครองของเฮากะ เมื่อกี้กะตางหน้ามาเนาะ บัดนี้กะของแท้ของจริงเนาะ กะนำทีมงานมาจากบ้านผาเมืองเนาะ สำนักงาน
โย่ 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 โย่
บ้านเนาะ
โย่ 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 โย่
จาก พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่
โย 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 โย
มาเยี่ยมยามมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นแขกมาจากทางไกลเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อบรรดาท่านเนาะ ที่มาช้า แต่ว่าก็มีความในลิ้นกินม่วนซื่น และก็สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน บ่เจ็บบ่ไข้ หวังว่าโอกาสหน้าทางโรงเรียนของเราอาจจะได้ร่วมไม้ร่วมมือและก็การช่วยเหลือจากพวกท่านเนาะ ขอให้พวกท่านทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ และก็สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน บ่ให้เจ็บให้จนเด้อท่านเด้อ เอา ขอบใจ
สิ้นสุดการเดินทางฝั่งนั้นแล้วก็เหลือรอจ้ำบัตรแล้วก็ข้ามฟากครับผม กลับบ้านไทยแลนด์ครับผม ต่อไปก็อันนี้ถือว่าวันนี้ปลายสุดท้ายครับผม ตอนนี้ก็เคลียร์จ่ายเอกสารเรียบร้อย จ่ายค่าเรือข้ามฟากเรียบร้อยแล้วครับผม ก็รอเวลาเรือออกก็กลับบ้านฝั่งไทยฝั่งนั้นครับผม สวัสดีไทยแลนด์ จบคลิปไปเที่ยว สปป.ลาวครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยครับ ทางช่องยูทูบห้วยสนาบ channel เจอกันใหม่ครับผม คลิปต่อไป